တို့ပါအောင်ပါရတော့အေးရရရရအာအေဘောဘောမလိုက်အောင် ขอโทษครับพี่ี่ยวขอโทษพ่อขอโทษเมีอขอโทษพีขอโทษครับขอโทษอะไรขอโทษครับขอโทษครับขอโทษไขอโที่อได้างขอที่อไางขอทษอะางข่อรบอ่ะาไมดไม่ต้องไปตุกไม่ต้องไปตุกเดี๋ยวได้เจอแน่ไม่ต้องมาตกอลยเองีู้กขอโทษที่อะไรขอโทษเมอีขอโทษเีอ โปรจะเย็นด้วยให้โอกาสน้องอ่ะอ้าวโปรจะเย็นนะแล้วก็น้องตั้งใจน้องตั้งใจหน่อยที่จะขอโทษ

พอยุดหยุดพ่อยพี่คนดูเย็นครับเราเราคุยกันด้วยสันติเงีทุกอย่างใจเย็นใจเย็นไม่เห็นใจให้ให้จบให้นั่งคุยก่อนดีไหมครับแล้วก็อขอขอโทษเป็นจิตสนนะขอน้าคุยกับทุกคนแล้วฟังแบบเก่งเมื่อกี้พอนั่คุยก่ันแล้วก็แล้วแอยนี่ จเย็นเยพี่งานเรามีงานใหญ่อะงานนี้มันเล็กงานนี้มันเล็กใจเย็นนะเถ้าถ้าพนักถสือพี่เป็นครูนะต้องเนเก่งดูกับพี่หนุ่มเลยว